ครับที่ เสาต้นหนึ่งนะครับ ใน โรงเลี้ยงไก่เรานะครับ เนี่ย ก็จะเจอว่า มี นกกางเขนนะครับ เขาเข้ามา ทำรังวางไข่นะครับ ก็อยู่ระดับสายตาแล้วนะครับ ก็ รังนี้นะครับ คอกเนี้ยเป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ที่เห็นว่า เขาเข้ามาทำรังแล้วก็ ฟักไข่ ได้ลูกนกไปคอกหนึ่งแล้วนะครับ คอกนั้นก็สามตัวนะครับ มีไข่สี่ฟอง แต่ว่าฟักเป็นตัวอยู่สามฟอง ได้สามตัวไปนะครับ แล้วก็ทิ้งช่วงไปสักประมาณ สามสี่ เดือนเลยนะครับ เนี่ยเขาก็กลับมา ทำรังที่เดิมอีกนะครับ ก็จะเหมือนกับ ที่เราเคยเจอว่าเขาไปทำรังที่ ต้นมะพร้าวครับ แล้วก็ พอได้ลูกหนึ่งคอกแล้ว คอกถัดมาเนี่ย เขาก็ยังมาไข่ที่เดิมนะครับ อันนี้ก็ สังเกตเห็นตั้งแต่เริ่มวางไข่ฟองที่สองครับ แล้วก็ณวันนี้ เขาฟักมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูต่อไปครับว่าถ้าฟักแล้วเนี่ย จะได้เป็นตัวครบ ทั้งสามฟองนี้เลยหรือเปล่านะครับ เมื่อเช้าก็เห็น แม่นกเขาบินออกไปครับเลยมาดู พอดีเห็นแม่นกเขาบินออกไปนะครับ ก็เลยเข้ามาดู ก็เจอว่า วันนี้ ลูกนกก็ออกจากไข่มาสองฟองแล้วนะครับ ได้มาสองตัวแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ สี่ถึงห้า วันจากที่ลูกนกเขาฟักออกจากไข่มานะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะแน่ชัดแล้วนะครับว่า ไข่ฟองที่ไม่ฟักเนี่ย ก็คงจะเสียครับ ไม่น่าฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ ลูกนกสองตัวที่ฟักออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะเริ่มมี ขนนุ่นแล้วนะครับ ตามหางแล้วก็ที่ปีกครับ